คอไม่ได้ก็เตรียมตัวเลยครับแบบนี้ครับแข้งขวามาครับยอดพนมรุ้งโอ้โหเดินบุกดีนะนี่ครับโดนทีบอีกครับ ซ้ายไป ย้อนกลับไปในศึกรวมพลคนมวยอีสานบวกชมรมมวยสยามภาคอีสานบวกเกียรติเพชรเจ็ดสีนะครับวันพุธที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สนามกีฬากลางจังหวัดร้อยเอ็ดครับคู่เอกเป็นยอดพนมรุ้งนะครับยอดพนมรุ้งเจอกับทางฤทธิ์เทวดาแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยมีหลายๆคู่เลยไม่ว่าจะเป็นคู่ของยอดเหล็กเพชรเจอกับทางเดอะสตาร์นะครับดูเจริญเจอกับใจสู้สถานฟ้าเจอกับวีรชนมีแต่มวยดีๆเลยนะครับนี่เป็นหนึ่งคู่ในวันนั้นครับถือว่าจัดเป็นคู่เอกเลยนะครับแล้วก็เดิมพัน สองแสน บาทในการเจอกันอีกภาคของฤทธิ์เทวดาแล้วก็ยอดพนมรุ้งครับคือก่อนหน้านั้นนะครับทั้งคู่ไปต่อยกันที่ช่องเจ็ดมาแล้วก็มาซัดกันอีกทีครับในรายการนี้เดิมพัน สองแสน ที่ภูทรครับขอบคุณคลิปจากช่อง YouTube มวยมันภูทรนะครับเป็นช่อง YouTube นะครับแอดมวยสองห้าสี่สองนะครับเป็นช่องมวยมันภูทรผมเจอมาจากทาง YouTube ขอบคุณมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหรือว่าไปตามดูคลิปเต็มๆได้นะครับคลิปเต็มๆยาวประมาณสักสิบเจ็ดนาทีนะครับดูแบบเต็มๆได้เลยนะครับในช่องของมวยมันภูทรครับ คู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของอีสานเจออีสานครับเจอกับอุดรนะอุดรเจอสุรินทร์กางเกงแดงคือนักชกจากอุดรครับยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์ส่วนกางเกงน้ำเงินคือฤทธิ์เทวดาครับฤทธิ์เทวดานักชกจากสุรินทร์อ่อนแก่กว่ากันสองปีนะครับคนหนึงเกิดสามสิบเก้าคนหนึงเกิดสามสิบเจ็ดนะครับมาดูครับนี่ครับปัจจุบันเนี่ยอายุของฤทธิ์เทวดาก็ยี่สิบเจ็ดปีครับส่วนยอดพนมรุ้งอายุยี่สิบเก้าครับแล้วก็ทำอาชีพเป็นหลายอย่างนะยอดพนมรุ้งฤทธิ์เทวดาเองก็เป็นพ่อค้าแล้วก็เป็นนักมวยด้วยนะครับเป็นนายช่างตัดกางเกงมวยนะครับสำหรับฤทธิ์เทวดาตอนนี้นี่ครับโอ้โห คนละดอกคนละทีส่วนยอดพนมรุ้งเนี่ยเป็นทั้งเทรนเนอร์นะครับแล้วก็มีขายรถด้วยนะครับขายรถที่สวนผักนะครับที่กรุงเทพนะครับก็มาดูครับมาเริ่มมาได้เลยคู่นี้ผมตัดมาในช่วงยกที่น่าจะได้เสียแล้วนะครับเป็นยกที่สามยกที่สี่นะครับมาดูกันครับเป็นยังไง แต่ว่าช่วงนี้ครับก็ยังบุกกันอยู่ครับสไตล์รูปเกมการเดินหาจังหวะเสียบเข่าครับขุนเข่ายอดพนมรุ้งเสียบไปไม่เอาเปรียบคนชมแน่นอนครับเดินบุกให้ก่อนเสมอส่วนฤทธิ์เทวดามีศอกคมๆครับมีหมัดมีแข้งครับแข้งซ้ายครับ ดูครับเสียบมาครับเสียบมาเสียบคืนครับ คนห้ามบนเวทีนี่เป็นอาจารย์ยงศักดิ์ณสงขลานะครับ นี่ครับแข้งขวามามีหมัดขวาเติมครับยอดพนมรุ้งมีเตะขวา เดินเข้าไปครับเตะหูยโดนโยนเข่าครับ นี่ครับ ยอดพนมรุ้งเตะขวาไปครับฤทธิ์เทวดาต่อยหมัดขวา ยอดพนมรุ้งเดินใส่ต่อครับเดินเข้าไป ยอดพนมรุ้งเดินเสียบเข่าไปโอ้โหฤทธิ์เทวดาเสียบคืนครับ ต่อยกันที่ร้อยเอ็ดนะครับคู่นี้ครับสนามกีฬากลางครับ ก็ถือว่าระยะทางใกล้ๆกันนะจากอุดรมานี่นะครับแล้วก็จากสุรินทร์มาจริงๆอ่ะคนที่ได้เปรียบน่าจะเป็นฤทธิ์เทวดาแหละเพราะอยู่ใกล้กว่านะครับฤทธิ์เทวดาซ้อมที่สุรินทร์นะครับส่วนทางยอดพนมรุ้งนี่ซ้อมที่จิตรเมืองนนท์แล้วตอนนั้น มามาเสียบไปครับโอ้ยเสียบคืนครับฤทธิ์เทวดากำลังสดเลยครับช่วงนั้นยอดพนมรุ้งเองก็อยู่ในช่วงที่เก่งเหมือนกันครับ เดิมพันสองแสนครับความกดดันมันเพิ่มขึ้นมาเตะขวายอดพนมรุ้งฤทธิ์เทวดาเสียบคืน ต่อยหมัดขวาไปเตะขวาไป ศอกซ้ายศอกขวาเสียบซ้ายครับโอ้โหเอาละครับเสียบซ้ายครับฤทธิ์เทวดา เหมือนจะสู้เข่าเหมือนกันครับบอกมาเลยนะครับวัดกันไปเลยหมัดซ้ายสวยครับฤทธิ์เทวดาครับ ยอดพนมรุ้งเดินต่อยแล้วก็เอาหัวมุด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 เข้าไปเสียบครับเสียบครับมา พลิกมาตีขวาสวยครับยอดพนมรุ้งเอาละครับเริ่มจะจับติดเหมือนกันสำหรับทางยอดพนมรุ้งครับ ฤทธิ์เทวดาถีบโดนแข้งขวาเอา เดินเข้าไปเดินไปมีหมัดขวา เบียดจับจับเสียบตีขวาครับ ตีซ้ายตีขวาครับเตะขวาครับอ้าวชุดนี้สวยโดนแข้งขวาของฤทธิ์เทวดาผลักออกไปโดดหือนึกว่าจะโยนเข่าแล้วนะครับนี่ครับโยนเข่าขวาไปครับยอดพนมรุ้งฤทธิ์เทวดาถอยครับตอนนี้ต้องถอยแล้วครับบุกหนักเหลือเกินครับยอดพนมรุ้งเสียบไปศอกซ้ายสวยโอ้โห ศอกซ้ายของฤทธิ์เทวดาครับมีหมัดมา หมัดขวาไป เดินเข้าไปขยับเข้าไปครับแข้งขวาครับขวาเจอบวกศอกครับถือว่าอาวุธนี่ใช้ได้เลยครับพลาดกันไม่ได้เลยครับมวยจังหวะดีๆแบบนี้เตะขวาไปครับโอ้โห หมดสามขึ้นสี่ครับ ถือว่ายกเมื่อกี้นี่รู้เรื่องนะครับ มาดูยกที่สี่ครับของมวยคู่นี้น่าจะตัดสินได้แข้งซ้ายฤทธิ์เทวดาครับโยนเข่าขวาไปโอ้โห ยอดพนมรุ้งมาครับเดินต่อครับเดินแล้วทำได้ก็เดินต่อครับส่วนฤทธิ์เทวดาถอยครับละเอียดขึ้นอีกนิดนึงเตะขวาเตะขวาเจอแข้งซ้าย เตะโอ้ยเตะซ้ายครับนี่ครับ ฤทธิ์เทวดาเริ่มจะออกตีนซ้ายทีทีบวกศอกเสริมศอกเข้ามาครับยอดพนมรุ้งก็มีศอกเสริมเหมือนกันครับเตะขวาไปไม่โดน ศอกซ้ายครับโอ้โห โดนไหม ซ้ายครับแข้งซ้ายของฤทธิ์เทวดา เดินครับมุดอย่างเดียวโดนแข้งซ้ายโอ้โหยอดพนมรุ้ง พยายามมุดนะครับใช้สูตรเดิมครับแต่ว่าฤทธิ์เทวดามีศอกมีหมัดเสริมเข้ามาแล้วก็ลูกนี้เทครับใช้ความแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ต้องดูกันไปถึงปลายยกเลยครับถ้าเป็นมวยทรงนี้ครับ โอ้ยศอกครับนี่ครับศอกมาแข้งขวาไปถีบซ้ายยอดพนมรุ้งต่อยหมัดขวาเดินจับจับจับตีไม่ตีตีตีไม่ได้ครับ โอ้โห โอ้ยหมัดมาเตะขวาไป ซ้ายของฤทธิ์เทวดา ขวาของยอดพนมรุ้ง ถอยครับ ถอยหาจังหวะสาดแข้งซ้ายซ้ายครับไปแล้วครับมา ยอดพนมรุ้งนี่เริ่มจะโอ้ยเข้าไม่ติดเหมือนกันครับโดนซ้ายทีทีครับโดนเตะท่อนคงท่อนแขนไปครับก็เริ่มจะไม่จับคอเหมือนกันครับนี่ครับจับไม่ได้ครับ ฤทธิ์เทวดาแกจุกจิกปัดแขนปัดมือลงหมดครับยอดพนมรุ้งโดนซ้าย เดินเข้าไปศอกอีกทีโอ้ มีศอกเนี่ยครับที่ทำให้เขาจับไม่ได้ครับ มวยเข่าจับคอไม่ได้ก็เตรียมตัวเลยครับแบบนี้ครับแข้งขวามาครับยอดพนมรุ้งโอ้โหเดินบุกดีนะนี่ครับโดนทีบอีกครับ ซ้ายไป เอาอีกโอ้โหเดินเข้าไปครับยอดพนมรุ้ง เดินเข้าไปพยายามจับนี่ครับแกจับไม่ได้จริงๆครับจับคอไม่ได้เลยครับโดนถีบโดนกันออกไปหมดนะครับถีบอีกมาครับหมัดมาเอามุดเข้าไปมุดเข้าไปเอาหัวแลกกินเอาหัวแลกกินแล้วครับจังหวะนี้แต่โดนแข้งซ้ายครับต้องเอาหัวมุดเข้าไปโดนซ้ายโอ้โห ถีบขวา ถีบขวา ยอดพนมรุ้งไม่ยอมจะมาแปะมือยอมจังไหนเดี๋ยวนี้หำซ้ายมาโอ้โห เอาละครับยอดพนมรุ้งพยายามเดินต่อยหมัดครับถีบขวาไปครับถีบกันไว้ครับฤทธิราคุมแล้วครับจังหวะนี้ เหลืออีกสามสิบวิครับยับซ้ายแต่คือสำคัญเลยคือแกกอดคอไม่ได้นะครับสำหรับทางยอดพนมรุ้งครับซ้ายของฤทธิเทวดาครับ ตีเข่าอีกครับโอ้โห เกาะไม่ติดครับคิดตังไม่ได้ครับแบบนี้ ปกตินี้ถ้ามวยเข่านี่เกาะติดคิดตังนะครับแต่มาวันนี้เกาะไม่ติดครับ โอ้โหสองแสนเลยนะครับ มาครับในปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดครับณตอนนั้น ยับมาครับนี่ครับเตะขาโอ้โหเกือบโดนเข่า จับรุ้งไรเต็มที่ เดินไป เอาจากลูกเนี่ยเอาจากดอกเนี่ย หมดสี่ขึ้นห้าครับ ยกสุดท้ายนี่ก็ยอดพนมรุ้งพยายามเดินก่อนนะครับเดินไล่ไปให้มันติดๆแล้วครับแล้วพยายามออกหมัดออกแข้งครับแต่ว่าฤทธิเทวดาเนี่ยดูคุมได้ทั้งหมดนะครับดูครับ คือถือว่าหมดจดครับมากินกันยกสี่ครับยกสามเนี่ยเดินมาดีแล้วนะครับแต่ว่าการแก้เกมของฤทธิเทวดาด้วยแข้งซ้ายครับคือบางทีอ่ะตอนเดินตอนเดินมาแล้วมันโดนแรกๆมันอาจจะทนได้นะครับแต่ว่าพอโดนบ่อยๆเข้ามันก็มีอาการแขนล้าแขนชาเหมือนกันครับนี่ครับพยายามต่อยเลยครับคือไม่ไล่แขนไม่กอดคอแล้วเพราะว่าฤทธิเทวดาเนี่ยปัดป้องได้หมดครับสำหรับลูกที่จะเข้าฮุกวงในของเขา นี่ครับพยายามจะเข้ามานะครับฤทธิเทวดาโอ้ยมีศอกกลับสับกอกด้วยครับแต่ว่าศอกขวามาลูกนี้ก็อันตรายเหมือนกัน ก็นี่ครับ พออ้วนนะครับพออ้วนเมืองนนท์ก็มาด้วยครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้ครับ เป็นกำลังใจให้คนแพ้ครับยินดีกับคนชนะมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับฝากกดไลค์กดติดตามครับถ้ามีคลิปมวยใหม่ๆเดี๋ยวนำมาฝากกันนะครับนี่เป็นคลิปของฤทธิเทวดากับยอดพนมรุ้งครับช่องเรายังไม่เคยได้ดูเลยครับมาดูทางช่อง YouTube ของเราอย่าลืมนะครับใครไม่ติดตามกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์ครับแล้วก็คอมเมนต์ครับอยากจะดูคู่ไหนคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับนี่เป็นเรื่องราวของฤทธิเทวดาแล้วก็ยอดพนมรุ้งย้อนกลับไปพวกเขาก็คือต้องบอกว่าเป็นระดับยอดมวยเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นตัวเทพเหมือนกันฤทธิเทวดาตอนนี้ยังชกอยู่ในสังกัดของเพชรยินดีนะครับต่อยในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนิน World Series นะครับแล้วก็มีต่อยรายการแต่ว่ารายการธรรมดาเนี่ยห้ายกน่าจะไม่เห็นแล้วนะครับฤทธิเทวดาแล้วก็ตอนนี้ธุรกิจก็กำลังไปได้สวยเลยครับในการขายกางเกงมวยนะครับตัดกางเกงมวยกับน้ำตาลพอเมืองเพชรนะครับตัดกางเกงอยู่ส่วนพี่ยอดพนมรุ้งก็มีไปเป็นเทรนเนอร์ที่ อี โว ด้วยนะนะครับไปเป็นเทรนเนอร์ให้กับคุณชาตรีสิทธิ์ยอดธงนะครับค่ายมวยของ ONE Championship นั่นแหละค่าย อี โว นะครับค่ายของชาตรีก่อนหน้านั้นเรายังเห็นยอดพนมรุ้งนะครับโลดแล่นอยู่ใน รายการอยู่แต่ว่าเขาเจ็บนะครับจริงๆยอดพนมรุ้งเนี่ยมีอาการบาดเจ็บจนถึงขั้นต้องต้องเลิกมวยต้องแขวนนวมเลยนะครับอันนี้ตามตรงนะคือน่าเสียดายเพราะเขาเจ็บก่อนนะครับถ้าไม่เจ็บเนี่ยก็เป็นสไตล์แบบมุดเข้าสู้แบบนี้แหละนะครับเป็นมวยที่ชกสนุกอีกคนหนึ่งเลยครับสำหรับยอดพนมรุ้งก็หวังว่านะครับเราจะได้เห็นรายการดีๆนะครับอาจจะเป็นไฟย้อนยุคไหมนะครับต้องรอดูก่อนว่าเขาจะเจอกันตอนไหนอายุสักสามสิบเก้าเจอสามสิบเจ็ดอย่างเงี้ยฤทธิ์เทวดากับยอดพนมรุ้งใครจะรักษาร่างกายได้ดีกว่ากันเอามาเจอกันตอนนั้นก็น่าจะสนุกครับขอบคุณนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ